สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสดมวยไทย7สี และเจาะประเด็นข่าว 7 HD ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดเพตรานฤมิตเสนอให้ชมเป็นตอนแรก จบแล้วชมรายการที่จอรอดู ต่อด้วยซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของ Queen ค่ะ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสดมวยไทย7สี และเจาะประเด็นข่าว 7 HD ค่ะ สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 จากสสส นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมถ่ายทอดสดมวยไทย7สี และเจาะประเด็นข่าว 7 HD ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมซีรีส์ Dangerous Queen คนโปรดของ Queen จบแล้วชมรายการวันลุมพินีสเปเชียลค่ะ ท้องฟ้าไม่ได้หม่นหมองทุกวัน ชีวิตก็เหมือนกัน วันนี้เจอปัญหา พรุ่งนี้ก็ผ่านไปนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมเจาะประเด็นข่าว 7 HD จบแล้วชมรายการ Hell's Kitchen Thailand ซีซั่น2ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดก่อนตะวันแลง จบแล้วชมสุดยอดสารคดีสุดสัปดาห์ The Great Meal อารยธรรมรสเลิศค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการธรรมะ จบแล้วชมรายการกระจก 6 ด้าน ต่อด้วยรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์ รายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ และรายการหนทางพารวยค่ะ
วง
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดเด็ดอสูรขันแก้วนพเก้า จบแล้วชมรายการเปิดจอจ้อข่าว จบแล้วชมยอดภาพยนตร์นานาชาติ เสนอภาพยนตร์เรื่องพี่มากพระโขนงค่ะ ทำความดีไม่ได้ทำเพื่อให้ใครดู แต่ทำเพราะเราเป็นคนดีนะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมละครชุดลูกผู้ชายพันธุ์ดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการวันลุมพินีสเปเชียล จบแล้วชมละครชุดบ่วงหง ต่อด้วยภาพยนตร์เกาหลีชุดทนายพันเดือดค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้ชมรายการ Hell's Kitchen Thailand ซีซั่น2 ต่อด้วยข่าวภาคค่ำและรายการเส้นทางบันเทิงค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่อง 7 HD ขอเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยรายการธรรมะ จบแล้วชมรายการกระจก 6 ด้าน ต่อด้วยรายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์ รายการสนามข่าวเสาร์อาทิตย์ และรายการหนทางพารวยค่ะ